คลิปอะ
ไอ้ขี้โกง
หัวแตก เนี่ยกูออกดีแล้ว เอ้า ตายแล้วเหรอ จังหวะนี้ยังไงตั้งไอ้บอลไปหนึ่งทีป้างโดนหัวนะคะ โอ้โห เอ็น อาร์ หนู หนูคะไหนบอกว่าจะกระชับมิตรแบบนี้จะได้ไหวหรอปังพี่เนมยังยิงไม่โดนนะคะ จังหวะนี้ปังหัวค่ะ โดนหัวเต็มๆไหมคะ โดนหัวเต็มๆสิบเอ็ดหัวนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้พี่เนม stream อยู่ที่แฟนเพจนะครับผมเพจนี้เลย stream เล่นกับคนดูนะครับผมใครอยากเล่นกับพี่เนมก็ลิงก์แฟนเพจอยู่ด้านล่างเลยนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆเด้อ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะอันนี้ก็จะไปโชว์โหดใน stream พี่เมย์อีกเหมือนเดิมนะครับผมจาก อี พี ที่แล้วมีคนดูอย่างเยอะเลยครับผมนะคลิปนี้ครับผมคลิปนี้เต็ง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 ก็ได้อ่านคอมเมนต์นะทุกคนพี่เนมก็ไม่ได้ขี้โม้นะพี่เนมไม่ใช่คนขี้โม้นะแต่มันเป็นความจริงนะที่พี่เนมยิงโหดแบบนี้นะก็เป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะไปลงห้องพี่เมย์เลยดีกว่าเขาไปดูพี่เนมยิงไปดูพี่เนมโชว์โหด เลยดีกว่าครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ได้หรือเปล่าเอ่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เนมหน่อยครับไป รับชมกันดีกว่า โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันดับแรกเหมือนเดิมครับผมเราก็ต้องลงวงฟ้าหรือว่าเราไปหาเกาะหาลูกซองก่อนนะครับผมหาหมวกหาอะไรที่ไว้ป้องกันตัวหรือเอาไว้ยิงหัวคนนะครับผมไป เดี๋ยวพี่เนมจะตัดภาพไปตอนที่พี่เนมไปยิงคนกันเลยนะฮะ หลังจากที่เราฟาร์มยาไปนะครับผมฟาร์มจุดเกาะฟาร์มยาไปได้หมวกได้เกาะมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาคนนะผมเป้าหมายต่อไปเราก็จะไปหาคนกันเลยดีกว่าเลยไปหาที่โล่งๆนั่นไงคนข้างหน้าเราคนหนึ่ง ฟาเรียกเลยฟาเรียกรอเลย มาดิมาดิ อ้าวอย่างได้ครับอย่างนี้ต้องโดนแล้วปะ ต้องโดนแล้วปะ ต้องโดนแล้วปะ ต้องโดนแล้วปะหัวแตก เอา เอาตายแล้วเหรอ
ไม่รู้ แล้วถามพี่เนมเองนะคะ มินไม่รู้ค่ะ พี่เนมปัดขวามาแล้วนะคะ ยิงหัวไปแล้วนะคะ หัวแตกไปอีกหนึ่งนะคะ พี่เนมจัดไปแล้วนะคะ หัวแตกไป
เอาตายแล้วเหรอครับทุกคนคืออยากจะได้ตึงๆโหดกว่านี้มีปะปืนมา เอาปืนมา ไม่เอาปืนมายิงหัวทิ้งนะ เอาปืนมา เออ เกือบโดนยิงหัวแล้วปะล่ะอ่าอ่าได้ได้ทิ้งปืนมาแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกันเลยมา ทิ้งปืนหัวแตกเป็นไงบอกแล้วอย่าเอาปืนพี่ไป อย่าจับปืนพี่ปืนพี่ก็คือของพี่ รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลย มาขอคนต่อไป คนต่อไป ได้แต่งตัวหล่อเท่เหรอ หล่อเท่ได้เลยนะหัวแตกไม่โดนหัวนิดนึงโดนเอา ก็โดนหัวนะ ก็โดนหัวอยู่นะ ก็โดนหัวอยู่นะแต่มันจะขึ้นสีเหลืองนิดนึงก็ไม่ไม่นับแล้วกันมาขอคนต่อไปเลยได้ปะมาหมัดแพงเหรอฮะหมัดแพงเหรอหมัดแพงแล้วไง หมัดแพงแล้วไง หมัดแพงแล้วไงครับหมัดแพงแล้วไงหมัดแพงก็หัวแตกหัวแตกเหลืองเตอะ เหลืองเตอะ เหลืองเตอะเลย นะขอถอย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 มาตั้งหลักก่อนนะครับทุกคน ขอแบบยาวๆได้ป่ะสามสิบสองคนที่ต่อคิวเรียงกันมายิงกันได้ป่ะ หัวแตกเอ้า เอ้า เอ้าเม็ดเดียวเองนะ
เหงาเอ้ย กูได้ยินมึงแล้ว เมื่อกูออกดีแล้ว สัตว์ เอ้า เอ้า ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอคะ
เม็ดเดียวเองนะขอต่อเนื่องได้ป่ะมาดิมาขอต่อเนื่องอ้าวได้ได้นะ ได้นะได้นะได้นะ ไอ้วอดำไอ้วอดำเดี๋ยวจะหลงคนเดี๋ยวจะหลงคนหัวแตกยิงไม่โดนเราว่าจะแตกเราว่าจะแตก ขอพันยากันละกัน เราว่าจะแตก อ๋อ มาครับผมตอนนี้เรากำลังหนึ่งหนึ่งกับไอ้วอดำนะครับชุดนักโทษนะ ชุดนักโทษนะ อ้าวหาย หาย หายเอ้ยแล้วมันกลายเป็นผู้ชายได้ยังไง มันกลายเป็นผู้ชายได้ยังไง อยู่ไหน อ๋อซ้ายมือใช่ปะนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยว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  คนเยอะเกิน เดี๋ยวเราต้องไปหาที่โล่งๆกันนะครับผมที่โล่งๆไปหายิงกันที่โล่งๆนะตรงนี้คนเยอะเกินวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็โดนพี่เนมยิงหัวหรอกเดี๋ยวก็โดนลูกหลงออกมาชุดนอนเหรอชุดนอนมาชุดนอนเดี๋ยวก็ได้นอนจริงๆบอกเลย ชุดนอนเดี๋ยวก็ได้นอนจริงๆชุดนอนเดี๋ยวก็ได้นอนจริงๆเหรอ ยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เจ้าตัวก็ตายปะเนี่ย หัวแตกไม่โดน หัวไม่โดน ชูวาบชูวาบลาลาเฮ้ยไม่โดน หัวแตก หัวแตกของจริง เป็นไง บอกเลย ขอสิบคนก็เอาพี่เนมไม่อยู่นะมาสามสิบคนเนี่ยเรียงคิวกันมันยิงหัวได้ปะ สามสิบคนเนี่ยขอหมดหมดสามสิบคนมาดิมาดิมาดิไอวอเอสไอวอเอสไอวอเอสยังไงจังวะนี่หัวแตกไม่โดนไม่โดน ไม่โดน บอกเลยว่าได้ทั้งหมดอ่ะยี่สิบเก้าคนเนี่ยใน map เหลือยี่สิบเก้าคนแบบเรียงเรียงคิวมันยิงพี่เนมได้ไหมฮัลโหล อยากเจอแบบตึงๆอ่ะอยากตึงๆมีหรือเปล่าเอ่ยตึงๆมีหรือเปล่าเอ่ย ตึงๆหัวแตกโอ้โดนนิดนึงหัวแตกไม่โดน บอกว่าอย่ามาวิ่งวนพี่เนมนะทุกคนนะ อย่ามาวิ่งวนพี่เนมนะ ถ้าจะวิ่งวนนี่หัวบี้เลยนะ กระสุนยิงเข้าหัวคนง่ายอยู่เนี่ย ตอนนี้ปัดขวามาปัดขวามา
Hello, motherfucker.
ปัดขวามาหัวแตกอ้าวแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งหัวใครไม่รู้หัวใครไม่รู้บอกว่าอย่ามาเดินผ่านหัวใครไม่รู้ หัวใครไม่รู้ตอนนี้กำลังหนึ่งเอสเอามือผ่านมาทำไมเดี๋ยวก็โดนยิงหัวอีกหรอกฮัลโหล ไอ้พวกนี้ไม่ทำงานทำการนะเอาแต่วิ่งวนนะเดี๋ยวก็หัวบี้หรอกแม่หัวแตกไปดิ ขอโทษนะน้องๆขอโทษที่พี่มันตึงเกินไปมาดิขอไอ้เสื้อขาวต่อไอ้กางเกงขาวหัวแตก ตัวจะแตกก่อนหัวแล้วเนี่ย ตัวก็จะแตกก่อนหัวแล้วนะทุกคน ออกขวามา ออกขวามา ตอนนี้ขอกำลังกำลังตึงมือทุกคนกำลังตึงมืออยู่ หัวแตกอุ้ยโดนไปสิบหกโดนไปสิบหกไม่โดนหัวเลย ยิงไม่อ้อโดนไปสิบห้า สิบห้าไปสิบสามอะ ทำไมไม่โดนหัววะฮัลโหลแตกเฮ้ยไม่โดนได้ไงหัวแตกไม่โดน หัวแตก
ปัดซ้ายมีอีกตั้งไอวอลนะคะ กลับหลังมาจังหวะนี้ยังไงตั้งไอวอลไปหนึ่งทีป้างโดนหัวนะคะ โอ้โห เอ็น อาร์ หนู หนูคะไหนบอกว่าจะกระชับมิตรแบบนี้จะได้ไหวหรอ
เอาตายแล้วเหรอ ขอแบบต่อเนื่องได้หรือเปล่าเอามาดิครับขอมาต่อเนื่องก็ตัดให้เลยใช่ปะหัวติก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 ไปดิหัวติกหัวติกอะไรล่ะหัวแตก ก็ก็มันจะลนๆนะมันก็จะพูดแบบมันจะพูดแบบติดติดขัดๆนิดนึงนะทุกคนนะก็แบบ
พี่เนมเอาต่อนะคะ เสื้อแดงนะคะ จังหวะนี้ป้างโดนหัวนะคะ อุ้ยอุ้ยป้างโดนหัวไปแล้วนะคะ ทุกคนก็แบบจัดไปแล้วเก้าคิวนะคะ ทุกคนหัวแตกรัวๆเลยนะคะ จะเก็บหมดแมปหรือเปล่าคะพี่
พอดีพอดีพอดีกูไม่รู้จะโม้อะไรต่อแล้วนะทุกคนนะ มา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 ขอแบบต่อเนื่องได้ป่ะมือกำลังขึ้นอ่ะมามาไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายอยากเอาต่อพี่ก็จัดให้นะ หากเอาต่อพี่ก็จัดให้ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบคนนะแมปแต่ก็ยังแต่ก็ยังไม่สู้พี่เนมยังสู้พี่เนมไม่ได้นะยี่สิบคนนี้ใน stream ยังสู้พี่เนมไม่ได้นะ ตัดไปเก้าหัวแล้วนะยี่สิบคนที่เรียงคิวมาให้ยิงหัวเลยได้ป่ะฮัลโหล ตอนนี้ปัดขวามาปัดขวามาปัดขวาขวาซ้ายสิไม่ขวาขวามาหัวแตกยิงไม่โดนโดนตัวไปโดนตัวไปเก้าสองเม็ดโดนตัวไปเก้าสองเม็ด ยิงอะไรตรงนั้นไอ้น้องหัวแตกโอ้ย หัวบี้เอ้ยยิงไม่โดนได้ไง หัวแตกอาจจะระยะจุบไปดิ เจอระยะจุบไปดิ
พี่เนมปัดซ้ายมาปังยังยิงไม่โดนค่ะยังเห็นไม่เห็นตัวออกขวามาอีก พี่เนมปัดขวามานะคะเขาอยู่ไอวอลแล้วนะคะปังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเอาตั้งไอวอลไม่ติดเอาเอาเอาพี่เนมอย่าลนค่ะพี่เนมอย่าลนปังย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 ังเอออุ้ย หัวแตกรัวๆเลยนะคะจะเก็บหมดแมปหรือเปล่า
หัวแล้ว เฮ้ยมาดีใครก็ได้มาดีฮัลโหล คนที่จะยิงหัวคนละ คนอย่างเยอะแต่ไม่มีใครกล้ามาหนึ่งหนึ่งกับพี่เนมเลยดิ เฮ้ยใครก็ได้ขึ้นมาบนถนนดิ วิ่งอะไรกันเยอะแยะ ไม่ขึ้นมายิงกันสักทีฮัลโหล มาหน่อยเฮ้ยอันนี้ก็ได้มาหมัดไฟหมัดไฟพร้อมบวก หมัดไฟพร้อมบวกหมัดไฟพร้อมบวก พร้อมบวกโอ้ยมันล็อกล็อกตัวหลังเฮ้ยมาอยู่ใกล้เอาผิดตัวไม่ใช่ตัวโน้น หัวแตก พันยาก่อนละกัน พันยาก่อนละกัน ไปต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง หัวแตก คนที่อาจจะตึงๆนิดนึงนะอุ้ยยิงไม่โดนวืดวืดวืด เฮ้ยอะไรค้างทำไมฮัลโหล นั่นมันโดนนิดเดียวเองวะหัวแตกโอ้ไม่โดนได้ไง บี้ หลุด หัวหลุด
ชื่อช่วยกันนะคะ ปังพี่เนมยังยิงไม่โดนนะคะจังหวะนี้ปังหัวค่ะโดนหัวเต็มๆเลยค่ะโดนหัวเต็มๆสิบเอ็ดหัวนะคะมีใครเจออีกไหมเร็วๆขอกระชับเวลาหน่อย
โอ้โอ้โอ้ ไหนวะ เฮ้ยอย่าสแนปอย่าสแนปไม่ชอบสแนปฮัลโหล พี่อืมมีเดสกาหรือเปล่าเนี่ยหัวแตกโอ้ยไม่โดน เฮ้ยใครเกียร์ใครเกียร์ อ่าได้ได้ เกียร์แล้วเนียนใช่เปล่าได้ได้นะ ได้นะหัวแตกดีหัวแตกดีอย่าเกียร์บอกเลยอย่าเกียร์ เอาเฮ้ยไอ้นี่เกียร์ วงยังไม่บีบเลย ยังไม่วงสุดท้ายเลยฮัลโหล ยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยมันเกรียน หัวแตกเอาให้ยิงผิดตัวมันล็อกทำไมตอนนั้น ยิงเสื้อดำ เสื้อดำอยู่ไหน เออไอ้เสื้อขาวจะยิงกูทำไม อ่าได้นะได้นะ ได้นะได้นะยิงหัวทำไมนะยิงหัวทำไมนะ ได้นะได้นะได้นะยิงหัวพี่หรอยิงหัวพี่หรอ ตอนนี้ไอ้วอลดำเอ้ยตอนนี้ไอ้เสื้อดำอยู่ในไอ้วอลเหลืองนะทุกคน เสื้อดำอยู่ในไอ้วอลเหลือง ตอนนี้เสื้อดำอยู่ในไอ้วอลเหลืองนะครับผมว่าจะออกมาทางเฮ้ยเสียงเท้าด้านซ้ายด้านซ้ายมือครับผม ออกมาซ้ายมือโอเคซ้ายมือสามสองหนึ่งหัวแตกมาดิ ก็ถือว่าหัวแตกเหมือนกันนะยิงหัวนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ยิงหัวนะ ยิงหัวนะเมื่อกี้นะวงสุดท้ายแล้วทุกคน วงสุดท้ายแล้ว วงสุดท้ายแล้ววะซ่าน เขาเล่นสิหัวเป็นคนอีสานเนาะหัวแตก ไม่ยิงแล้วเว้ย อัดตัวแม่งเลยเออต้องได้ที่หนึ่งแล้วต้องได้ต้องได้ที่หนึ่งแล้ว เออได้ที่หนึ่งวันนี้ก็ได้เว้ยเมื่อกี้ยิงไปสิบสี่หัวครับทุกคน ยิงไปสิบสี่หัว สิบสี่หัว